สวัสดีค่ะก่อนที่จะดูคลิปนะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปแวนด์ด้วยนะคะที่จะไม่พลาดความสนุกความบันเทิงและต่างๆนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวยมากถ่ายรูปให้หน่อยสิแต่งตัวแบบนี้ไม่แก้ผ้าเลยละหนูว่าไงนะคะป้าป้า,ปาเราแค่ถามดูบางอย่างถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครว่าป้าโอ้ยเอาเถอะจ้าคุณเขามองมาคงคิ หนูขายเล่นแต่งตัววับแวมให้ดูฟรีดูง่ายอยากจะอ่อยผู้ชายซะจนดูไรค่ะป้ารู้ไหมเนี่ยความคิดแบบเนี้แหละที่ทําให้ผู้หญิงดูไรค่ะผู้หญิงต้องเรียบร้อยผู้หญิงต้องมีจิตนะถึงจะดูมีค่ะอ๋อ,อยากจะอาเทียนคุณค่าของผู้หญิงอยู่ที่ความมั่นใจอยากจะใส่อะไรก็ควรได้ใส่ไม่ใช่หรอกอมีความสุขกับตัวเองไม่ได้ทำเพื่อเพทอมองเป็นแฟชช่นนะอย่าไปคิดต่ำต่อมนอออี่แกกิริยาสอดถึง ก,ก<อ>ประยุทำตัวแบบสศรุนต่อยใส่ผ้าถุงนุ่งยาวถึงตาตุ่มแต่ปากพลอยไม่หยุดก็ไม่ช่วยเออะไรอเด็กสมยัยนี้อดิจืดป่วยมากก็หุบป,ปาก<อ>มาริยาทรู้จักไหมปุ่มนี้สวยมากถ่ยร,รูปใี่หน่อยสิแต่งตัวแบบนี้ไม่แก้ผ้าเลยล่ะหนูว่าไงนะคะป้าป้า,ปาเราแค่ถามดูบางอย่างทาไม่พูดก็ไม่มีใครว่าป้าโอ้ยเอาเธอจ้าคุณเขามองมา คิดว่าหนูขายเล่นแต่งตัวว่าแวมให้ดูฟรีดูง่ายอยากจะอ่อยผู้ชายซะถึงดูไรค่ะป้ารู้ไหมเนี่ยผมคิดแบบเนี้ยแหละ ที่ทำให้ผู้หญิงดูไรค่ะผู้หญิงต้องเรียบร้อยผู้หญิงต้องมีชิดนะถึงจะดูมีค่าอ๋ออยากจะอาจเสี่ย,ยคุณค่าของผู้หญิงอยู่ที่ความมั่นใจอยากจะใส่อะไรก็ควรได้ใส่ไม่ใช่หรอกอมีความสุขกับตัวเองไม่ได้ทำเพื่อเพจทอมองเป็นแฟชั่นนะอย่าไปคิดต่ตําตงนี่แกกิริยาสอดถึงสก,กุล โปรยธรรมตัวแบบสดตุนต้อยใส่ผ้าถุมนุ่งยาวถึงตาตุ่มแต่ปากพลอยไม่หยุดก็ไม่ช่วยเออโอ้โหโหโยเด็กไมนี้อาริจืดป่วยมากก็หุบปากมารยาทรู้จักไหม